สวัสดีครับ ผมดีเจบ๊อบบี้จากไทยออสทีวีนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ทีมงานจาก กรมแรงงานพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนำทีมโดยท่านที่ 1 ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญพรประมวลสุข ท่านที่ 2 อาจารย์วัฒนาพรวังศรีท่านที่ 3 อาจารย์อุทุมพรกรองไตนะครับ และท่านที่ 4 คุณนัตโตะผู้ประสานงานโครงการครับผมท่านผู้อยู่ทางด้านขวามือผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญพรประมวลสุข สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสาระที่จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ในวันนี้นะครับทำไมถึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะเพื่อพัฒนาแรงงานไทยในต่างประเทศ ในการประกอบอาหารไทยให้มีมาตรฐาน แล้วก็คงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นอาหารไทยนะคะที่รู้จักทั่วโลก
โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไหนบ้างครับ
ได้รับการสนับสนุนจาก 5 หน่วยงาน หน่วยงานแรกเป็นสถานกงสุลใหญ่แห่งนคร Sydney 2. สำนักมาตรฐานฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน 3. สมาคมอาหารไทยแห่ง Australia 4. สถาบัน AIC Australian International College 5. Australian Center ศูนย์วีซ่าและแนะแนวการศึกษาต่อ Australia
และสถานที่ในการอบรมครั้งเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะสถานที่ในการฝึกอบรมครั้งนี้เราใช้สถานที่ของสถาบัน AIC ซึ่งบริหารงานโดยคุณมาโก้ทองพันธ์มริวงศ์ซึ่งมีความพร้อมทั้งด้านสถานที่ที่กว้างขวางมีอุปกรณ์ที่พร้อมนะคะแล้วก็มีความสะอาดความปลอดภัยและก็มีมาตรฐานในการเรียนการสอนและการทดสอบมาตรฐานค่ะ
ครับผมแล้วเมนูที่อาจารย์นำมาอบรมในครั้งเนี้ยอาจารย์คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วมอบรมมากน้อยแค่ไหนครับ
มีประโยชน์มากค่ะเนื่องจากว่าเป็นเมนูอาหารไทยยอดนิยมแล้วก็เป็นอาหารไทยต้นตำรับเพื่อคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทยแล้วก็นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพค่ะ
อาจารย์และอาจารย์มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปรับสูตรอาหารไทยให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายคือชาวต่างชาติ ที่ต้องการรับประทานอาหารไทยแต่ไม่สามารถรับประทานอาหารรสจัดได้มั้งไหมครับ
ค่ะเราสามารถจะปรับสูตรอาหารไทยด้านรสชาตินะคะแต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทยนะคะยกตัวอย่างเช่นแกงเขียวหวานนะคะเราก็จะลดความเผ็ดลงนะคะแต่รสชาติอื่นเราก็ยังคงรักษาไว้
และในนามของอาจารย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในทางด้านอาหารไทย ผมอยากให้อาจารย์เนี่ยฝากข้อคิดกับมาตรฐานอาหารไทยให้กับเชฟในประเทศ Australia ด้วยครับ
ค่ะก็ต้อง คงรักษาความเป็นต้นตำรับของอาหารไทยที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ประกอบอาหารไทยให้ได้มาตรฐานค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์เพ็ญพรประมวลสุขนะครับ และทีมงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ที่ได้เดินทางมาอบรมให้กับแรงงานไทยในประเทศ Australia แล้วผมหวังว่าผู้เข้าร่วมอบรม จะได้นำความรู้ปรับใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และมีมาตรฐานของอาหารไทยด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่สละเวลานะครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ